Morning Fleur Morning Fit วิธีชงชาคาโมไมล์ให้หอมกรุ่นง่ายๆเองที่บ้านใน ห้า นาที ชาคาโมไมล์ชาดอกไม้หลับสบายจากธรรมชาติ มีส่วนช่วยลดอักเสบต่างๆ ลดปวดประจำเดือน มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยชะลอวัย บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ Morning Fleur Morning Fit จะมาสอนวิธีชงชาคาโมไมล์ไร้คาเฟอีน ชนิดดอกอบแห้ง ชงอย่างไรให้หอมกรุ่น ฉบับทำเองที่บ้านได้เลย ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง กาชงชาขนาดเล็กที่มีที่กรองในตัว วันนี้ใช้แบบ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใครที่ไม่มีกาชงชาขนาดเล็กสามารถใช้ที่กรองชาทั่วไปได้เลย ตัวดอกไม้ไม่สามารถทานได้ ทานได้แต่น้ำนะคะแต่อยากจะให้หาแบบตาถี่ๆหน่อยที่มีความละเอียดสูง เพราะว่ามีเกสรของดอกคาโมไมล์มันจะเป็นดอกเล็กๆ อาจจะมีติดร่วงลงไปได้ หรือใครมี French Press ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันง่ายมากๆ เพียงแค่กดเท่านั้นตัวชาดอกไม้ก็จะอยู่ด้านล่าง ด้านบนกรองเฉพาะน้ำออกแล้วทานได้เลย สอง แก้วชงชา แก้วแบบใดก็ได้ แต่วันนี้ใช้เป็นแบบแก้วกาแฟนะคะ สาม พระเอกของเราชาดอกคาโมไมล์ วันนี้ใช้ชาดอกคาโมไมล์ไร่เชียงรายจาก Morning Fleur สี่ น้ำร้อนประมาณ หนึ่ง แก้วกาแฟ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร วิธีทำขั้นตอนแรกให้ตักชาดอกคาโมไมล์ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใส่กาชงชาลงไป ขั้นตอนที่สอง เทน้ำร้อนลงไปได้เลย เป็นน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้ตอนแรกนะคะ เสร็จแล้วใช้ช้อนกดดอกไม้ลงไปเบาๆ คนให้เข้ากันดอกไม้จมลงไปในน้ำแบบนี้ ปิดฝาแล้วให้กดน้ำทิ้งทันทีในรอบแรก เพื่อไล่ฝุ่นดอกไม้ออก และยังเป็นการกระตุ้นกลิ่นชาให้หอมกรุ่นอีกด้วย อันนี้เราเทน้ำทิ้งไปหนึ่งรอบแล้ว จะมาใส่น้ำร้อนเพื่อชงชาจริงๆกันอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนต่อมาเทน้ำร้อนลงไปให้เต็มกาชงชา คราวนี้ให้จับเวลา ห้าถึงเจ็ด นาที อย่าลืมใช้ช้อนคนดอกให้ลงไปด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาจับเวลา ห้าถึงเจ็ด นาที รอบนี้ขอจับเวลา เจ็ด นาทีเพื่อความเข้มข้นและหอมกรุ่นของชาคาโมไมล์ ครบเวลาแล้วเราจะมากดน้ำชาออกมาใส่แก้วกันค่ะ กดปุ่มบนฝากาชงชา แล้วน้ำชาก็จะค่อยๆไหลลงมาเป็นสีเหลืองอ่อนๆ สีสวยเชียวนะคะ ได้แล้วชาคาโมไมล์สีเหลืองสวย มีกลิ่นหอมของชาดอกคาโมไมล์หอมกรุ่นมากๆ น่าทานสุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชงชาคาโมไมล์ฉบับ Morning Fleur ไม่ยากเลยใช่ไหม ทั้งชงง่ายทั้งได้สุขภาพแบบนี้ ถ้าชงก่อนนอนก็จะช่วยให้หลับฝันดีทุกๆวันเลยค่ะ นอกจากชาคาโมไมล์จะช่วยปรับคนนอนยากให้นอนหลับง่ายขึ้น ยังช่วยต้านหวัด ลดอาการไอ ลดอักเสบ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในร่างกาย ลดปวดประจำเดือนสำหรับสตรี ช่วยผ่อนคลายความกังวล ลดแพนิค ชะลอวัย บำรุงผิวสวย ลดปวดกระเพาะอาหาร ลดท้องอืด ป้องกันผนังกระเพาะจากยา